สวัสดีครับ มาพบกับ Kru Ruslan ในวิชาคณิตศาสตร์ป .ห้า Ep.11 นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารจำนวนคละนะครับอ่าการหารจำนวนคละนะครับ วันนี้ครูขอขอสอนนะครับในแบบฝึกหัดเลยนะครับ นั่นก็คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ หน้า สามสิบแปด และหน้า สามสิบเก้า นะครับ วันนี้ครูขอสอนนะครับอ่าเดี๋ยวครูสอนข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม ข้อที่ หก และข้อที่แปดนะครับ ส่วนข้อที่เหลือให้เราทำเองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูข้อที่หนึ่งกัน อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ การหารจำนวนคละนะครับทำได้ง่ายมากนะครับ เพราะเราเรียนกันแล้วในเรื่องการหารนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ เราก็เขียนโจทย์ก่อนโจทย์กำหนดอะไรมาเราก็เขียนนะครับ ตามนั้นไปเลย อ่ะ หนึ่งเศษสามส่วนแปด หารด้วยสี่ เท่ากับ อ่า พอมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ เท่ากับ อ่า เราก็ดู เพราะเรากำลังเรียนการหารของจำนวนคละใช่ไหมครับ เรามีจำนวนคละ เราก็ต้องแปลงร่างมันก่อนให้เป็นเศษส่วน โดยที่เอาข้างล่างเอาแปดไปทำอะไรกับหนึ่ง อ่า แปดไปคูณหนึ่ง แปดคูณหนึ่งได้แปด จากนั้นไปบวกสาม แปดบวกสามได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า แปด แปดบวกสามได้ สิบเอ็ด เก่งมากครับ อ่ะ เราก็จะได้ สิบเอ็ด ส่วน ส่วนอะไรเราก็ดูครับ ตรงนี้ส่วนอะไรครับ ส่วนแปด ดังนั้นเราก็จะได้ สิบเอ็ด ส่วนแปด นั่นเองครับ จากนั้นเครื่องหมายหารยังเหมือนเดิม อ่ะ สี่ ไม่มีตัวส่วน เราก็เลยเพิ่มตัวส่วนให้มันก็จะเป็น สี่ ส่วนหนึ่ง อ่า จำนวนเต็มนะครับ ตัวส่วนก็คือหนึ่งเสมอนะครับ จากนั้นครับ ทำยังไง อ่า พอได้แบบนี้แล้ว เราก็เขียนบรรทัดต่อไปเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ สิบเอ็ด ส่วนแปด เราไม่ทำอะไร เราก็ยังเขียน สิบเอ็ด ส่วนแปด แต่เครื่องหมาย เราจะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ เราเปลี่ยนจากหารเป็นคูณปุ๊บ มันก็จะเป็นส่วนกลับ เราก็ตีลังกามาเลย อ่า ตีลังกา อะไรตีลังกา ก็คือบนลงล่างล่างขึ้นล่างขึ้นบนบนลงล่าง ยังไง ให้หัวอยู่ข้างล่าง ขาอยู่ข้างบนนั่นเอง ตีลังกามันเลยนะครับ พอตีลังกาปุ๊บ เราก็จะได้เป็นหนึ่งอยู่ข้างบน สี่อยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ จากนั้นครับ เราดูครับ เราสามารถตัดทอนกันได้ไหมอ่ะ ถ้าไม่ได้ เราก็เอามาคูณ เป็น สิบเอ็ด คูณหนึ่ง ส่วน แปด คูณสี่ อ่ะ สิบเอ็ด คูณหนึ่งได้ สิบเอ็ด แปด คูณสี่ได้ สามสิบสอง เราก็ตอบได้เลยว่า สิ บเอ็ด ส่วน สามสิบสอง โอเค เรียบร้อย ง่ายไหมครับ ง่ายและรวดเร็วมาก โอเคนะครับ ถ้างั้นเรามาดูข้อที่สามกันต่อ อ่า ข้อที่สาม เหมือนเดิมครับ โจทย์ให้อะไรเรามา เราก็ทำเลยครับ เขียนโจทย์เลย ลอกโจทย์มา สองเศษสองส่วนสาม หารด้วย เก้า ส่วนสิบหก เท่ากับ อ่า เราดูก่อนว่ามีจำนวนคละไหม ถ้ามีให้เราแปลงร่างให้เป็นเศษส่วนก่อน แปลงร่างโดย เอาสามไปทำอะไรกับสอง อ่า คูณ คูณเสร็จครับ ก็เอาไป บวก ใช่ครับ อ่ะ เราก็ทำครับ สาม สอง หก หก บวกสอง เป็นแปด ส่วน ห้า ส่วนสาม เราก็เขียนส่วนสาม จากนั้นครับ เครื่องหมายหารยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร ข้างหลังเป็นเศษส่วนแล้วนะครับ เราก็ทำลอกมาเลย จากนั้นครับ เราก็เขียนเท่ากับนะครับ อ่ะ ข้างหน้าเรายังไม่ทำอะไร เราก็ลอกเหมือนเดิมเลย แปดส่วนสาม นะครับ เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายหารเราก็จะเปลี่ยนเป็นคูณ อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นคูณ เมื่อเปลี่ยนเป็นคูณปุ๊บ ตัวข้างหลังจะเป็นยังไง ตัวข้างหลังเราก็จะตีลังกามันนะครับ ล่างขึ้นบน บนลงล่างก็จะเป็น สิบหกส่วนเก้า อ่ะ สิบหกส่วนเก้า เราตัดทอนได้ไหม อ่ะ ไม่ได้ใช่ไหมครับ พอไม่ได้ปุ๊บ เราก็เขียนเท่ากับ แปดคูณสิบหก ส่วน สามคูณเก้า เราก็จะได้คำตอบ แปดคูณสิบหก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบด้วย สามเก้า ยี่สิบเจ็ด โอเค ได้ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ จากนั้นเนื่องจากเป็นเศษเกิน เราก็เลยต้องทำให้เป็นจำนวนคละ เราก็เขียนเท่ากับนะครับ อ่า ยี่สิบเจ็ด คูณเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด คูณสี่ ได้ หนึ่งร้อยแปด หนึ่ง สอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลบ หนึ่งร้อยแปด ก็เหลือ ยี่สิบ เราก็จะได้คำตอบคือ สี่ เศษ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง โอเค อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม เสร็จแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับ อ่ะ วาดหัวใจให้นักเรียนทำเองนะครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนทำเองนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่หกและข้อที่แปด แล้วที่ครูว่างไว้ข้อที่ห้ากับข้อที่เจ็ดให้นักเรียนทำเองนะครับ เรามาดูข้อที่หกก่อนนะครับ ข้อที่หก เราเริ่มโดยการ อ่า ซูม เขียนโจทย์กัน ห้า เศษ ห้า ส่วน แปด หารด้วย แปด เศษ หนึ่ง ส่วน สาม เท่ากับ สังเกตครับเป็นยังไง นี่ก็เป็นจำนวนคละ นี่ก็เป็นจำนวนคละ เราเลยต้อง ต้องยังไง เราเลยต้องแปลงร่างให้มันเป็นเศษส่วนเศษเกินก่อนนะครับ โดยที่เอาแปดไป คูณห้า คูณเสร็จก็เอาไป บวก โอเค อ่ะ เราก็จะดูนะครับ ได้เท่าไหร่ แปด ห้า สี่สิบ สี่สิบ บวก ห้า เป็น สี่สิบห้า ส่วน แปด หารด้วย สาม แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกกับ หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบห้า ส่วน สาม อ่ะ ได้แล้ว เราก็เขียนเท่ากับข้างหน้าเราไม่ทำอะไร เราก็เขียน สี่สิบห้า ส่วน แปด เพราะเราไม่ได้ทำอะไร แต่เครื่องหมายหาร เราจะเปลี่ยนเป็นคูณ เปลี่ยนคูณปุ๊บตัวข้างหลังมันก็จะเป็นยังไง มันต้องตีลังกา มันก็ต้องเปลี่ยน ก็จะเป็น สาม สาม ส่วน ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ เราก็ดูว่า อ่ะ มันตัดทอนกันได้ไหม อะไรบ้างที่สามารถตัดทอนได้ อ่า มีครับ นี่ลงท้ายด้วย ห้า ลงท้ายด้วย ห้า มีแน่นอน ใช้แม่ ห้า ครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า มีอะไรอีกไหมครับที่เราตัดทอนกันได้ ไม่มีแล้ว เราก็เขียนที่เหลือครับ เหลือ เก้า คูณ สาม ข้างล่างเหลือ แปด คูณ ห้า ได้คำตอบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แปด ห้า สี่สิบ อ่า เราก็ตอบได้ว่าข้อนี้ตอบ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สี่สิบ เรียบร้อย ง่ายไหมครับ ต่อไป นะครับ เราก็มาดูข้อที่แปดกันต่อ อ่า ลำดับแรกทำยังไง ลอกโจทย์ก่อน โจทย์ให้อะไรมา เราลอกมาหมดเลย สามเศษหนึ่งส่วนเก้า หารด้วย สองเศษสี่ส่วนห้า เท่ากับ อ่ะ เราก็ต้องแปลงร่างนะครับ ทั้งสองเลย อ่ะ แปลงร่างหน่อย แปลงร่างโดยที่เอาเก้าไป คูณ จากนั้น เอาไป บวก นะครับ สามคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ สามเก้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ อ่ะยี่สิบแปด เป็นยี่สิบแปดส่วนเก้า ต่อไปเครื่องหมายหารเหมือนเดิม ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ ส่วนห้า โอเค จากนั้นเขียนเครื่องหมายเท่ากับข้างหน้าเราไม่ทำอะไรลอกเลยครับ ยี่สิบแปดส่วนเก้า เครื่องหมายหารเราเปลี่ยนเป็นคูณ พอเปลี่ยนเป็นคูณปุ๊บตัวข้างหลังมันก็ต้องเปลี่ยนเป็น อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนเราต้องตีลังกามัน มันก็จะได้ว่า ห้า ส่วน ส่วน สิบสี่ เราก็มาดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เราสามารถตัดทอนกันได้ สังเกตแวบๆครับ อ่า นี่ไง สิบสี่ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด เราก็จะได้ว่า อ่ะ มีตัวอื่นไหมครับ ที่ตัดทอนกันได้ไม่มีแล้ว เราก็จะเขียนตัวที่เหลือก็คือ สอง คูณด้วย ห้า ส่วนข้างล่างครับ เก้า คูณด้วย หนึ่ง สอง คูณ ห้า ได้ สิบ เก้า คูณ หนึ่ง ได้ เก้า เนื่องจากเป็นเศษเกินเราก็เลยต้องทำให้เป็นจำนวนคละ เก้า หนึ่ง เก้า สิบ ลบ เก้า ก็เหลือ หนึ่ง เราก็จะไป หนึ่ง เราก็จะได้ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนเก้า ตอบ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วนเก้า เรียบร้อย แค่นี้ครับ ง่ายไหม อ่า ง่ายนะครับ พอเราฝึกทำหลายๆข้อเราก็จะรู้สึกว่าง่ายนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ครูก็ให้นักเรียนทำนะครับ แบบฝึกนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ทำข้อ ข้ออะไร ข้อ สอง ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ เจ็ด นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ